สวัสดีครับทุกคน รายงานความคืบหน้า สวัสดีแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ แล้วก็สวัสดีช่อง YouTube อาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลืออีก สองร้อยสิบสอง กิโลนะครับ ก็ สอง ชั่วโมง สามสิบสาม วินาทีนะครับ ก็เฮาก็สิเดินทางไปฮอด จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพราะว่ามื้อแลงนี้ บอสกับซ้อมมีงานด้วยกันนะครับ แล้วก็อรดีแบรนด์เต็มวงนะครับบัดนี้ขับรถมาโดนแล้วก็เลยแวะ สิแวะเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็หย่อนขาจักหน่อย เพราะว่า รู้สึกว่าวันนี้ขับรถไกลเดินทางไกลพอสมควร แต่ว่าก็ใจสู้เหมือนเดิมนะครับ มีงานทำ มันดีแล้วเนาะพี่น้อง ดีกว่าเราไม่มีงานทำนะครับ เพราะว่า ความจนมันน่ากลัวนะครับ เราจงภูมิใจและดีใจที่เรามีงานทำทุกๆวันนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับหลายๆคนที่รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยกับงานนะครับ พี่น้องที่แม่นมสิบอกว่าขับรถมานี่แม่นมก็คิดว่าเอ้ย ไกลเดะเมื่อยเดะแต่ว่า เราก็ยังโชคดีกว่าหลายๆคนที่ตกงานที่ไม่มีงานทำนะครับ สองข้างทางก็สิได้เห็นเรื่องราวต่างๆ บ่ได้ขับรถซื่อๆสังเกตเห็นทิวทัศน์เห็นธรรมชาติเห็นนั่นเห็นนี่เราก็มาคิดเออ เราก็ยังโชคดีกว่าหลายๆคนที่เรามีงานทำมีทุกวัน มีงานทุกวันให้เราทำมันเหนื่อยเราก็แค่นอนพักผ่อนหรือทานอะไรดีๆทานอะไรอร่อยที่เราชอบให้รางวัลตัวเองเสร็จปุ๊บมันก็หายเหนื่อยแล้วนะครับเราก็มาเฮ็ดงาน เหนื่อยทำงานดีกว่าเหนื่อยไม่มีเงิน เพราะว่าความจนมันน่ากลัวเห็นบ่จั่งซี้ อาจแวะปอตอทออาจก็เห็นสิ่งสวยงามเห็นไหมครับต้นไม้ เจอสิ่งสวยงามธรรมชาติคันบ่เป็นหมอลำนี่บ่ได้บ่ได้เห็นเดะนี่แนวหมู่นี้ นะครับต้องขอบคุณอาชีพหมอลำนะครับที่ พาเราไปทุกๆที่ พาให้เราได้ เห็นทุกๆอย่างได้สัมผัสทุกๆอย่างเลยนะครับ คันบ่เป็นหมอลำบ่เห็นเดะนี่ นะครับ ได้เจอผู้คนได้สัมผัสหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถือว่าอาร์ตเป็นคนที่โชคดีมากนะครับ พี่น้องพ้อกันเด้อมื้อแลงเด้ออยู่อุบลราชธานีนะครับแอนอรดีเต็มวงนะครับโอเคพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแม่นมเหลืออีกสองชั่วโมงสามสิบสามนาทีก็จะถึงบอสกับซอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็รวมไปถึงช่อง YouTube อาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ากดมาเข้ามาเบิงเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ไปแล้วนะครับ